สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยกำจัดฝุ่น คืนอากาศคุณภาพดีสู่ภายในบ้าน มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ AIR ION กระเบื้องฟอกอากาศ แนวคิดที่มาของนวัตกรรม หลายคนอาจกังวลกับสถานการณ์โรคระบาดที่ผ่านมาและยังคงดำเนินอยู่ หรืออาจกลัวโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แต่อีกปัญหาสุขภาพที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม คือปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กลับมามีปริมาณเกินค่ามาตรฐานพร้อมกับลมหนาว ซึ่งล่าสุดจากการรายงานคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับคุณภาพปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน เกินมาตรฐานทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงภาคเหนือ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพสะสมในระยะยาวหากได้รับอย่างต่อเนื่อง การแก้ปัญหาของนวัตกรรม AIR ION กระเบื้องฟอกอากาศ เป็นนวัตกรรมกระเบื้องที่ผสมจากแร่ธาตุธรรมชาติ ทัวมาลีน บนผิวหน้ากระเบื้อง และเข้าทำปฏิกิริยาดักจับกับฝุ่น โดย AIR ION สามารถปล่อยประจุไอออนลบได้ในระดับ สามพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เพื่อเข้าดักจับฝุ่น โดยฝุ่นลดลงไปถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา สามสิบ นาทีหลังติดตั้ง AIR ION อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่สำคัญยังสามารถดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งยังเพิ่มมวลอากาศสดชื่นภายในบ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นตอนการทำงานของนวัตกรรม หนึ่ง กระเบื้องฟอกอากาศจะปล่อยประจุไอออนลบในบริเวณพื้นที่ติดตั้ง สอง ประจุไอออนลบจะเข้าทำปฏิกิริยาดักจับฝุ่นละอองในอากาศ สาม เมื่อตรงเข้าจับแล้วก็จะนำฝุ่นต่างๆตกลงสู่พื้น สี่ เมื่อฝุ่นตกลงสู่พื้นก็จะคืนอากาศบริสุทธิ์ให้คุณหายใจได้ในอากาศที่สะอาดยิ่งขึ้น นวัตกรรมนี้สอดคล้องกับ เอส ดี จี เอส อยู่ สาม เป้าหมาย ได้แก่ เป้าหมายที่ สาม สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีชีวิตที่มีสุขภาพดี และส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในทุกวัย เป้าหมายที่ เจ็ด สร้างหลักประกันให้ทุกคนสามารถเข้าถึงพลังงานสมัยใหม่ที่ยั่งยืนในราคาที่ย่อมเยา เป้าหมายที่ สิบสอง สร้างหลักประกันให้มีรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ประโยชน์จากนวัตกรรม ด้านสิ่งแวดล้อม ถ้ามีการใช้นวัตกรรมนี้เพิ่มขึ้นจะช่วยลดขยะประเภทไส้กรองฝุ่นที่ย่อยสลายได้ยาก เป็นการช่วยลดโลกร้อนอีกทางหนึ่ง ช่วยลดค่าไฟฟ้าและประหยัดเงินในการเปลี่ยนไส้กรองของเครื่องฟอกอากาศ ด้านเทคโนโลยี เป็นการนำสิ่งที่มีจากธรรมชาติมาสร้างสรรค์เป็นกระเบื้องในอนาคตอาจต่อยอดไปในทิศทางอื่นได้ ด้านสุขภาพ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ที่มีสาเหตุมาจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น โรคมะเร็งปอด โรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน โรคถุงลมโป่งพอง เป็นต้น ขอบคุณสำหรับการรับฟัง สวัสดีค่ะ